ฮัลโหลมินาซัง ก็คลิปนี้อยู่กับ Dragon Ball Dokkan Battle ลืมชื่อเกมได้ไงวะ ก็คลิปนี้มาเร็วๆ ไวๆเลย เรามาเปิดตั๋วกัน ตั๋ว หกสิบหก ตั๋ว ก็ทีมที่เห็นเมื่อกี้คือทีมที่เอาไปลง เอาไปลงเล่นพวก อี ซี เอ ก็ตอนนี้ก็มีตู้โกคูฟิเซอร์ ที่มีตัวนี้ที่ทำการ อี ซี เอ ไปนั่นแหละ วันเนี้ย เมื่อตอนเช้าเลย เจ็ดโมงเช้า ผมทำเรียบร้อยแล้วแหละ ทำไป ยี่สิบห้า เรียบร้อย ได้เพชรเหรอ เพชรที่ได้เหรอ เปิดเล่นมาแล้ว มา เรามาเปิดตั๋ว หกสิบหก ตั๋วกันดีกว่า ก็ หกสิบหก ตั๋วเป็นอะไรที่การันตี หนึ่ง แอล อาร์ อยู่ข้างหลัง ตัวสุดท้ายเลย สิ่งที่เราอยากได้เหรอ ไม่ค่อยอยากได้ตัวอะไรสักเท่าไหร่ เนว ลุงแล้วมั้ง ไป โอ้โห ระหว่างทางก็ขอให้มีแบบ แอล อาร์ โผล่มาสักตัว แต่เราหวังสูงเกินไป เราเปิดแบบทุกปีอะ ทุกปีเซิร์ฟไหนอะ เราก็จะแบบไม่มี แอล อาร์ ระหว่างทางเลย จะไม่ได้ แอล อาร์ หลังๆเลย แต่ขออะ ขอเป็น แอล อาร์ ขอเป็น แอล อาร์ ยุคใหม่ๆอะ แอล อาร์ ยุคเก่าๆ มัน มันต้องรอมันปรับ แล้วพอด่านมันปรับค่อนข้างจะยากพอสมควร เพราะฉะนั้นเราขออะไรที่มันง่ายๆต่อชีวิตจิตใจเรา แบบโผล่มาเป็นตัวเก่งๆเลยอ่ะ มี มี เอส เอส อาร์ ไปตัวเดียวเองเหรอ เอ๊ะ เอส เอส อาร์ มากี่ตัวละ มีเนวปะ เมื่อกี้ที่เห็น ตั้งแต่ตัวแรก โอ้ย โอ้ย เอาจริงๆแหละ พวกตัวเนี่ย เสร็จแล้วพอเปิดเสร็จก็เอาไปขาย มันทำต่ออะไรไม่ได้เลย พวกนี้ เออ ทั้งตัวนี้ลุงไปแล้ว โกฮังอัลติเมท โอเค ไม่มี แอล อาร์ ระหว่างทางจริงด้วย ซันย่า ซันย่าตัวนี้ก็โอเค ซันย่าตัวนี้เก่ง แต่เราไม่มีโบแจ็ค เฮ้ย โกคูสามสีแดง เล่น เล่นได้ เล่นได้ แต่ หืม โอ้ ทั้ง ทั้งเซโน่ตัวนี้โคตรเก่า โอ้ระหว่างทางก็มีพวกแบบเนี่ยพวกปลาปลาอย่างเงี้ย เนวอีกตัวโห เฮ้ยโอ้บูโอ้บูพิโกโลตัวนี้ตัวนี้ดียังไม่ได้ยังไม่ได้เหมือนกัน โอเคเราได้มาเราก็ถึงดีแล้วก็ รอ อี ซี เอ ได้รอ อี ซี เอ ได้ เฮ้ย แขกมึงอยู่อยู่น้อยมาก ไม่ได้น้อยนี่หว่า ก็เล่น อ้ากูไม่มี best buddy มันเอ้ย โอ้ ไม่ได้มี best buddy อย่างโกฮัง แอล อาร์ เนี่ยไม่ได้มีเนี่ยเปิดยังไงก็ไม่ออก รอต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ออกสักวัน โอ้ตัวแรก แล้วก็ตัวที่ไม่อยากได้ที่สุด เออหือ ก็เป็นตัวที่ยังไม่มีอ่ะแต่ก็ ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นน่ะ มันมีมันมี อี ซี เอ ไปยังว่าตัวนี้ โอ้ย ระหว่างทางเรามี เอส อาร์ drop ไปกี่ตัวหนึ่ง ตรงนี้แม่ง หนักมากสองสาม สี่ห้าหก หกตัว เจ็ดสัญญาด้วย โอ้ ก็ยังดีกว่าที่มันก็ยังดีได้ตัวนี้ก็ยังดี ก็ยังดีกว่าได้บาดักแล้วกันบาดักถ้าเอามาก็แบบโอ้โห บาดักเหลืองอะถ้าเอามาก็ร้องเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆมาแป๊บเดียวแล้วก็เปิดไป เดี๋ยวอาจจะทำคลิปคลิปเล่นในพวกตัวพวก อี ซี เอ อย่างเนี้ยโกคูตัวเนี้ย